OS Caster สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่ผม MR.CHAT.TV นะฮะตอนนี้ก็อยู่เกมใน Y8 นะครับ ซึ่งชื่อเกมผมก็ไม่รู้นะครับว่าชื่อเกมอะไรนะครับเราก็ไม่ต้องแปลนะครับ เพราะว่าชื่อเกมมันไม่สำคัญนะมันอยู่ที่เนื้อหาเกมนะครับท่านผู้ชมครับ <laughs> โดยเกมนี้นะครับมันจะเป็นเกมหัวนิ้วโป้งนะครับที่เขาเคยเล่นกันนะครับแบบไงอะเอามือมาประสานกันอย่างเงี้ยแล้วแบบคล้ายๆต่อยมวยกันอะโดยเกมนี้นะครับมันสามารถเล่นได้2คนนะครับท่านผู้ชมครับสามารถเล่นได้2คนนะครับสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับ เราสามารถเลือก ตัวละครได้นะครับว่าจะเป็นตัวไหนนะครับท่านผู้ชมครับมีให้เราเลือกเยอะเลยโอ้โหก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะเราก็เยอะอยู่ <laughs> ยังไงกันแน่เนี่ย เราต้องเลือกตัวละครของเราก่อนนะว่าเราจะเลือกตัวอะไรดีนะท่านผู้ชมครับ เรา <laughs> เอานี่แล้วกันเราสามารถเลือกให้บอทได้นะครับท่านผู้ชมครับให้บอทเป็นอีกตัวอีแต๋วพอนะครับ ก็มาเริ่มเล่นกันเลยครับผม เริ่มยัง
Round one.
one
Fight.
fire เอาครับเฮ้ยกดโอ้โหกดไอ้เหี้ย ยังหลอกไอ้เหี้ย what the fuck ไปลุ้นดีกว่า หลอกหลอกหลอกไอ้เหี้ย โอ้โหมึนเลย
Two. Fight.
มาไฟทีกดดิครับ
Mary,
รออะไรล่ะ ไอ้
wrong with that man?
เอาดิเอาดิอร่อยหรออร่อยเลยเย้ ชนะเอาเลยตานี่ว่า อ๋อต้องชนะ2วินครับท่านผู้ชมครับ หลอกดิหลอกหลอกไอ้เชี่ย what the fuck
So close I could
ต่อเนื่องไอ้ไม่กล้าเว้ยอ๋อไงครับหลอกหลอกหลอกไอ้เชี่ย อีกตา ต้องชนะให้ได้นะท่านผู้ชม มาพุ่งกับไฟเลยอะไรล่ะอะไรละเจอ หลอกหลอกหลอก เอาคือจะ เราต้องอย่าประมาทครับมันหลอกครับกดเลยครับกดกดอ่ะกดกด กดไอ้ ไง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  หลอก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 
I'm tweeting
เอาเลยเอาเชี่ย
KO.
เย้ KO
Round two. Fight.
ไงยังไง ผมเมตตาครับผมไม่อยากกดมันเร็วนะฮะมาอยากชงเวลาของคลิปนี้นะ อุ้ยเลือดเยอะเลย โอ้ลดเยอะลดเยอะ ยังไงยังไง <laughs> ถ้าสมมุติถ้าเราไม่กระดิ่งนี่คือเกมนี้ก็ไม่มีวันจบใช่ไหม เนี่ย <laughs> ทำอะไรทำอะไรทำอะไร อ๋อละไงไงฮะยังไงฮะโอ้ยวัด โอ้ยเลือดเลือดอะไรกดกด กดกดกดไอ้เชี่ย หน้าตายมึงล็อกว่ะมาตอนนี้เอาจริงนะเนี่ย หลอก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  ย่าเฮ้ยย่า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 เฮ้ยไอสัตว์เลือดเลือด what the fuck ย่า
I was really trying to think of a clever finger pun, but my mind kept getting stuck on something.
เฮ้ย เลือด เลือดไอ ไม่ <laughs> สงสัยตะกี้มันคงไม่ใช่ตัวนำโชคเอ้ยมีสตรีด้วยเยสเยสเยส เราก็ต้องต่อสายให้กระบอดนะครับ ไฟ คิปเปอร์ คิปเปอร์หลอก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 ไงฮะไงฮะ ชี้ต้องใช้สมาธิอย่างหนัก โอ้ยเชี่ยเลือดกูโหลดกดสิคะ
KO.
แน่ต้องเอาจริงแน่ถ้าเอาจริงนี่แพ้
Round two.
<laughs> ขี้โม้ไม่ไหวเลย ลงลงหลอกหลอกไอ้เชี่ยเลือดกู ไอ้เชี่ยความรู้สึกกูช้าใช่ไหมเลยลงลงไอ้สัตว์ what the fuck โอ้โห
Round. Fight.
แม่มาพูดไฟต่อเอาเชี่ยกดดิครับรออะไรคะกดดิเอาวัดตึเอาไอ้ กด
I love that technique.
กด ไอ้
KO.
ไอ้เหี้ย โอ้ มาท่านผู้ชมครับก็ตานี้เป็นตาสุดท้ายนะครับ
Round one.
ตาสุดท้ายเลย เอายังอยากกดสิแค่รออะไรรออะไรคะเอา วัด
So cute when they hate each other.
กด กด
He really pinned him down there.
ไอ้
KO.
เย้
Round two.
ต้องมีสมาธิ
Fight.
อะไรอะไรอะไร เราจะไม่ เราจะไม่ทำร้ายมันนะครับปล่อยให้มันเล่นคนเดียวไปครับ อากูโมเราเล่น ไงไอ้หมวกดำยังไงครับยังไงอะครับ โอ้ยจะตายตายตาย
KO.
yes เอาท่านผู้ชมครับก็ต้องขอทำการจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับก็บ๊ายบายนะครับ